นี่พวกเธอทำอะไรอะ เห็นใช้ลิ้นตวัดไปมาแบบนั้นอะทำอะไร
พี่นัทบอกว่าถ้าอยากมัดใจสาวๆให้ฝึกแบบเนี้ย ให้ลิ้นแข็งแรงไว้มัดใจสาวๆ
น้อยนี่มันมีเมียอยู่แล้วอะจะมัดใจสาวที่ไหนอีก
โอ้ยโอ้ย
แต้มทำอะไรคุณอะแต้ม
ทำอะไรแกนั่นแหละทำอะไรอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
รู้อะไรแต้ม ผมกำลังฝึกให้น้องออมมาใช้ลิ้นอยู่จะได้
มัดใจสาวๆใช่ไหม มากใช่ไหมตาย
ใจเย็นก่อนแต้ม ป้อมก่อน
ตาย
เมียพี่นี่ดุจังเลยนะ เจ็บไหมพี่ตรงเนี้ย
เจ็บสิวะไอ้โง่ มึงจะจับทำไมตรงนี้เนี่ย
ขอโทษพี่ ว่าแต่ ที่พี่ให้ฝึกเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรนะ
เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วนู่นทำงานเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เชิญเลยครับ ตรงนี้ของคุณนัสซี่สุดแซ่บส่วนตรงนั้นของคุณบิวสุดสวย เชิญเลยครับ
อ้าวแล้วหน้าพี่ไปโดนหมาที่ไหนฟันมาเนี่ย
นั่นสิอย่างนี้สอบพวกเราไหวเหรอสภาพเนี้ย
ไหวสิจ้าสาวๆทั้งสอง แผลแค่นี้นะครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกมา
เดี๋ยวช่วยดัดนะครับ
เอาล่ะครับทุกคน ท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ทุกคนแอนขึ้นมาครับแอน
หยุดเลยนะไอ้บ้ากาม พวกแกทำอะไรอ่ะจะคิดว่าฉันไม่เห็นนะ
ใจเย็นๆก่อนสิแต้ม
ผมสอนน้องๆเขาทำท่าโยคะอยู่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต้ม
ใช่ค่ะ พี่ก็ช่วยหนู
สารแหน่ ใครเขาถามหล่อนยะ
พี่แต้ม แต่พี่นัทเขาไม่เคยคิดนอกใจพี่เลยนะ
ถ้าฉันไม่มาเห็นก่อนเนี่ยพวกแกก็คงจะใช้วิธีอะไรแบบเนี้ยมัดใจสาวๆพวกนี้ไปแล้วละสิ ฝึกใช้ลิ้นกันมาเป็นเดือนๆแล้วนี่
เรื่องนี้พวกเราสองคนไม่เกี่ยวนะคะ พี่ก็เคลียร์กับผัวพี่เองแล้วกัน ไปมึง
พอดีผมก็มีธุระเหมือนกันต้องไปกรอกน้ำให้แม่ ไปก่อนนะพี่
ฉันไม่อยากจะต้องมานั่งคอยระแวงว่าพี่จะนอกใจฉันเมื่อไหร่วันไหนตอนไหนยังไงอ่ะฉันว่าเราเลิกกันให้จบๆกันเลยดีกว่า
แต้ม เรื่องแค่นี้เองนะต้องเลิกกันเลยเหรอ แต้มฟังผมก่อนแต้มแต้ม
พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่ ที่บอกว่าเราต้องใช้ลิ้น กันอะ
ไหนมึงอ่ะบอกว่าไปกรอกน้ำให้แม่ไง
การแข่งขันกินหม้อไฟด้วยพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าทั้งสองท่านพร้อมแล้วเตรียมตัวลุย ทางซ้ายมือของเราผู้ท้าชิงคุณนัท ส่วนทางขวาแชมป์เก่าของเรา10 สมัยคุณบีม
พี่แต้ม มาไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
ทำไม จะให้ฉันทนอยู่กับไอ้หุ่นหินบ้ากามแบบนั้นน่ะหรอ อยู่ไปก็ไม่มีอนาคตหรอก
แต่พี่นัทเขารักพี่มากเลยนะเขาฝึกใช้ลิ้นเพื่องานนี้เลยอ่ะ พี่กับพี่นัทจะได้สบาย
อย่างมันน่ะเหรอจะมาชนะสามีฉันได้ แชมป์10 สมัยเลยนะ พี่มินสู้ๆนะคะ
นี่สามีพี่เหรอ พี่เพิ่งเลิกกับพี่นัทได้วันเดียวเองนะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ท้าชิงนะครับที่เอาชนะไปได้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัทหน่อยครับ
ได้ไงอะ สามีฉันเป็นแชมป์10 สมัยเลยนะกรรมการครับต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
คุณใจเย็นๆก่อนนะครับการแข่งขันก็จบแล้วผลแพ้ชนะก็ออกมาแล้วอะใจเย็นๆ
ไม่ค่ะมันโกงยังไงมันก็ไม่มีทางชนะหรอกนี่มันแชมป์10 สมัยเลยนะนี่รบกวนตรวจสอบดูหน่อยมันโกงแน่ๆเลยค่ะตรวจสอบสิตรวจสอบนี่ตรวจสอบสิอะไรกันเนี่ยคุณชนะสิจะได้แพ้มันได้ยังไงเนี่ยนี่มันจะได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพาไปไหนอะเฮ้ยเอามาคุณเฮ้ย
ยินดีด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอเชิญตรงให้คุณนัทหน่อยครับ
นัด ตั้มขอโทษ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ
อ้าว ไหนสามีใหม่พี่อะ ไปไหนละ เมื่อกี้ยังว่าพี่นัทอยู่เลย
นัดคือว่าตั้ม
พอได้แล้วแต้ม เรื่องของเราที่ผ่านมา มันก็ดีนะ แต่นัดว่า ลืมลืมมันไปเถอะ
นัด แต่ว่า ตั้มรักนัดจริงๆนะ จะให้ตั้มลืมเรื่องระหว่างเราสองคนไปได้ยังไง
แต้มรู้ไหม เรื่องจริงเรื่องเดียวที่นัดรู้อะ คือแต้มไม่ได้รักนัดจริงๆไง ขอให้แต้มโชคดีนะ เชิญแต้มอะไปมีความสุขกับสามีใหม่ ผมอะขอเห็นแก่ตัวบ้าง เหมือนที่แต้มเคยทำไง
นัด พี่พาไป
ไม่สวยก็ต้องพยายามหน่อยนะจ๊ะ
แบ่งฉันด้วยนะพี่